สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ ครับวันนี้วันที่ 4 กันยายนนะครับ วันเสาร์ที่ 4 กันยายน คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแต้มบนนะฮะแต้ม110หน่วย8ตัวกับแต้ม10หน่วย8ตัวนะครับ สำหรับแต้ม110หน่วยเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมานะครับ มันมีผิดอยู่แค่3งวดนะครับผิด3งวด ครับ ผมจะให้ดูใน ท้ายๆนี่นะ แต้มรวม110หน่วยก็คือหมายความว่าเอา3ตัวมารวมกันนะอย่างเช่นงวด136เนี่ย0 5 1ก็0บวก5บวก1ก็ได้6แต้มนะ เพราะนั้นแต้มรวมของ3ตัวก็คือแต้ม6นะครับ ก็ผิดนะครับผิด136ผิดเป็นงวดที่1นะครับ404ก็รวมกันได้8นะฮะ40บวก4 3ตัวรวมกันได้8นะครับแต้ม8ถ้ารวมกันได้มากกว่า10ขึ้นไปนะครับก็ให้ใช้หลักหน่วยนะครับ อย่างเช่น6บวก6ได้12บวก1ได้13ก็คือแต้ม3นะครับ ก็สีแดงนะฮะ ก็เอาไปประกอบในการใช้ตัด3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะครับ นี่คือแต้ม110หน่วยนะครับแต้ม3หลักนะครับ งวด150นะครับผิดเป็นงวดที่2นะครับ ออกแต้ม5 7 9ออกแต้ม1นะครับ รวมกันได้11งวด155ออกแต้ม9นะครับ แต้ม9หลุดนะครับ หลุดไปอยู่แถวสุดท้ายนะครับ มันบังอยู่นะเดี๋ยวนะปั๊บ แต้ม9นะครับ สำหรับงวดวันที่16กันยายนนะครับก็คืองวด158แต้มที่ไม่น่าจะมาก็คือแต้ม6งวดที่แล้วออกแล้วนะฮะแต้ม6เนี่ย4บวก7ได้11บวก5ได้16แต้ม6งวดนี้แต้มที่ไม่น่าจะมาแต้ม110หน่วยก็คือแต้ม1กับแต้ม6นะ แต้ม1กับแต้ม6นะครับ EP นี้เป็น EP ที่106นะครับเกี่ยวกับเรื่องแต้ม110หน่วยบนแต้ม10หน่วยบนนะแต้ม110หน่วยเอาไว้ตัด3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะครับ แต้ม10หน่วยเอาไว้ตัด2ตัวนะครับตัด2ตัวนะครับ ให้ดูแต้ม10หน่วยนะครับ แต้ม10หน่วยนี่ตั้งแต่ปี58เป็นต้นมาผิดอยู่4งวดนะครับ มีผิดงวด144กับ145 102งวดติดนะครับ อย่างเช่น144ออก03ออกแต้ม3นะครับหลุด145ออกแต้ม3บวก8ได้1นะฮะ11แต้ม1นะครับ ในแต้มงวดวันที่16กันยายนไม่มีแต้ม4กับแต้ม7นะ แต้ม4กับแต้ม7แต้ม4เป็นแต้มคู่นะฮะแต้ม7เป็นแต้มคี่นะครับ แต้มคู่ก็คือเลขคู่จับคู่กันเองนะครับ แต้มคี่จะเลขคี่จับคู่กันเองนะครับ ส่วนแต้มคี่ก็คือเลขคู่จับคู่กับเลขคี่นะครับ ก็ มีมาหลุด ในปี 2564 นะครับข้างว่า142มา2งวด นะครับ2งวด ปีก่อนก่อนนั้นนะฮะอีก2งวดรวมเป็น4งวดนะครับ จาก157งวดนะ อันนี้ก็คือแต้ม <coughs> 10 หน่วยนะครับ เอาไว้ตัด2ตัวนะครับตัด2ตัวก็ตัดได้ แต้มตัวหนึ่งก็ตัดได้10ชุดนะฮะ แต้ม2ตัวก็ตัดได้20ชุดนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือแค่แต้ม10หน่วยนะครับ ถ้าท่านทำปักหลัก110หน่วยท่านก็จับคู่10หน่วยก่อนแล้วใส่หลักร้อยเข้าไปนะ อันนี้ก็คือแต้ม10หน่วย แต้ม110หน่วยขาด1กับ6แต้ม10หน่วยขาด4กับ7นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ